สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ TARARAAN อี ที ทู เอ็ม วันนี้ก็คือสภาพสดมากนะคะทุกคน สภาพแบบเพิ่งทำงานบ้านเสร็จนะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็จะมาจัดตรงนี้ตรงนี้จัดใหม่นะคะ ซึ่ง ไม่รู้จะจัดยังไงแต่ว่าได้อุปกรณ์แต่งห้องมาใหม่ ซึ่งแบบมันน่ารักมากทุกคน ใครที่แบบ มันไม่ใช่อุปกรณ์กุ้งกิ้งจุ้งจิ้งแบบ แบบชุดแต่งห้องนะ แต่คือมันเป็น อะไรที่แบบเซอร์ไพรส์พี่ตาลมากนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ตาลจะแต่งห้องเป็นแนวไหนนะ ซึ่งขอบอกก่อนว่า อุ๊ย ท้องร้อง <laughs> เขาบอกก่อนว่าพี่ตาลนอนกับน้องๆอีกสองคน ซึ่งเป็นผู้ชาย ซึ่งพี่เป็นพี่โตสุดทั้งห้องนี้ก็ต้องแบบ เป็นของฉัน <laughs> เป็นของพี่ตาล คือแบบเอาเปรียบมาก ก็คือว่าน้องๆยังแบบยังจัดห้องกันเองไม่เป็นไง พี่ก็จะครองห้องนี้โดยการจัดห้องเป็นแบบ ห้องติ่งน้อยๆของพี่ไปก่อนอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แต่ว่าอันดับแรกเลยตอนนี้ก็คือต้องขอไปอาบน้ำก่อนค่ะทุกคน ดู หัวก็คือแบบ ไม่ไหวแล้ว ไปอาบน้ำก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกที ตาดาอาบน้ำเสร็จแล้วนะทุกคน ก็อยู่ในชุดสบายๆ เนื่องจากเดี๋ยวเราจะต้องเสียเหงื่อ ทั่วๆ เพราะเราจะมาจัดโซนนี้กันนะคะ คือมันก็ยังรกแบบรกๆมากๆทุกคนปะเดี๋ยวเราไปเริ่มจัดกันเลยแรกนะคะเราก็จะมาเริ่มการเคลียร์ขยะบนโต๊ะทิ้งไปก่อนนั่นเอง ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการจัดระเบียบของที่วางระเกะระกะนะคะ ให้เป็นระเบียบมากขึ้นนะคะ
อันนี้ก็คือยังไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าเราจะมาเปิดตัวผ้าตกแต่งห้องนะคะนี่ดูคือแค่นี้ก็รู้แล้วว่าแบบมันต้องอลังการมากนะคะเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูคือเราตัดสินใจไม่ถูกนะคะว่าเราจะ ใช้ผืนไหนคือเราสั่งมาสองผืนสั่งทำมาสองผืนดูหน้าดิ ไม่ไหวแล้ว ก็คือเราต้องบอกออกตัวก่อนว่าเราอะเป็น shipper บุ๊กมินนะคะ มินรู้สึกว่าเป็นรูปบุ๊กมินทุกคน ใหญ่มากไฮโซมาก ดีดีมากนะคะทุกคนแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะติดตัวลูกตัวนี้หรือว่าอีกตัวหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะคะว่าเราเลือกตัวไหนนะ ใหญ่มาก ดู ใหญ่มาก ใหญ่มาก โอ้ my god
อันดับแรกก็คือต้องลองกับพื้นที่จริงก่อนนะว่าแบบมันได้ไหมมันใหญ่ไปไหมอะไรยังไงก็คือ เราเลือกรูปไม่ถูกว่าเราอ่ะจะเอาอันไหนดีทุกคน พอทำการเลือกภาพได้เสร็จนะเราก็ต้องเอาผ้าน่ะมารีดเพราะว่ามันยับนะคะซึ่งร้านน่ะเขาบอกว่าให้รีดแบบไฟอ่อนๆนะคะแล้วก็หันหลังคือกลับด้านมันรีดหรือเอาผ้ามาลองอีกชั้นหนึ่งซึ่งรอบแรกที่เราเคยสั่งร้านนี้มาเนี่ยไหม้ครับทุกคนเรารีดแล้วมันไหม้เพราะว่าเราเปิดไฟแรงเกินไปนะคะวันนี้เราก็คือต้องเปิดไฟที่อ่อนมากอ่อนมากๆจริงๆนะทุกคนแนะนำ ตอนนี้เราก็ได้ทำการติดภาพเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งเราใช้กาวสองหน้าในการติดผ้านะคะแล้วก็ใช้สกอตเทปสีขุ่นในการติดทับกับผนังเข้าไปอีกทีหนึ่งซึ่งถ้าใครสามารถใช้สกอตเทปใสหรือสกอตเทปอะไรก็ได้ติดเข้าไปอีกทีหนึ่งได้นะคะทุกคน เย้และนี่ก็คือ finish look ของน้องนะคะนี่ น่ารักมากๆเลยนะคะก็คือใครที่อยากจะสั่งภาพไม่ว่าจะเป็นรูปตัวเองรูปดารารูปคู่จิ้นหรือแบบรูปอะไรก็แล้วแต่นะคะเป็นภาพตกแต่งก็สามารถ ทักแชทมาถามพี่ตาลได้ว่าร้านไหนนะคะคือราคาถูกมากอยากจะบอกว่าเนี่ยราคาผืนเนี้ยผืนใหญ่ผืนเนี้ยไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกคนแล้วคือแบบ คุณภาพรูปก็คือชัดแบบชัดมากชัดแบบ moment ชัดชัดกระแทกเข้าลูกตาเลยก็คือแบบดีมากนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจัดแล้วมันจะออกเป็นยังไงนะคะไปดูให้ความรักมันกระแทกเข้ามาในลูกตาได้เลยนะคะนี่ ตรงนี้ก็คือจากที่รกๆก็คือเรียบร้อยนะคะตรงนั้นอย่าไปสนใจเพราะว่าไม่ใช่โซนของเรานะคะเราก็จะจัดแค่โซนของเราตรงนี้นะคะนี่แล้วก็คือกล่องเนี้ยนะคะมันจะเป็น standee รูปจีมินรูปใหญ่ก็คือ ไม่กล้าเอามาวางเดี๋ยวจะหาว่าเราแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ขี้เห่อเกินไปอะนะแต่จริงๆมันใหญ่มากทุกคนมันใหญ่เท่าตัวคนเลยเพราะว่า พี่ตาลได้มาเป็นของขวัญวันเกิดนะคะอ่ะซูมเข้าไปให้เห็นความรักมันกระแทกเข้าลูกตาค่ะ อืม moment เท่ากับอักเลือดเลยนะคะโอเคไหมทุกคนมันน่ารักนะ และสำหรับวันนี้เราก็ต้องจบไปด้วยการที่แบบเหงื่อใครเต็มตัวนะคะเดี๋ยวคืออยากเห็นแบบ feel ตอนกลางคืนมากเลยเดี๋ยวคืนนี้เราจะดูนะคะว่าแบบ feel มันจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะเอามาอวดแบบเบาๆใน story นะคะก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพี่ตาลด้วยนะคะไม่ค่อยลงอะไรหรอกแต่อยากให้ทุกคนติดตามนะเผื่อแบบบางที่มีจงมีแจกอะไรอย่างงี้แบบตื่นเต้นเร้าใจคนที่ได้แจกไปก็คือทุกรอบก็คือไม่ต้องเสียตังค์นะคะ รอบนี้เป็นความขี้เห่อคลิปนี้เป็นความขี้เห่อแล้วก็ขี้ ship อย่างเดียวล้วนล้วนเจ้าค่ะ โอเคงั้นเราไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายอันยอง
With a bright smile on now, me in the dark.